นมัสการค่ะปู่ค่ะ
เลื่อนพร โจพารวย รายการโจพารวยสุขุสุขคนดื้อ คลิปแรกก็ไปแล้วไทย วันนี้คลิปไปเที่ยวลาวมันมือเดียวกันกับไทย ไทยกับลาวมันพี่น้องกันนะ ก็เลยมา หันมาหาลาว ผู้ใดมีเลขลาว เขา ติดติดกัน อยากเป็นสะ อยากเป็น ให้ท่านก็ให้โจพารวยเป็นสะพาน ญาติโยม เป็นบุญเป็นกุศล ผู้ใดมี เลขดีๆดังเฮ็ดได้แม่นๆหยังก็สามเลขลาวสูตรคำนวณโดยมากสิเป็นสูตรคำนวณ เลขลาวเนาะ
ค่ะ
บ่มันเลขฝันปานใดก็เจ้าคำนวณได้ ผู้ใดคำนวณที่ถือ จังหลวง อ่าปอยัดเล่าว่าอย่าไปเอาไก่เด้อ เลขนะเบิ่งเอารวดโจ เลขวิ่งโจ อ่านี่ยังเจ็ดแปดเก้าแล้วว่าแล้วก็หัว เลขของโจเล่าเขียนลงเจ็ดแปดเก้าอยู่ข้างขวามือนั่นน่ะออก นั่นเล่าเอาเศร้านี่วะ แล้วก็
ก็ เขาเป็นบางงวด
แล้วก็เบิ่งของโจว่าซั่นว่าอยากถือเบิ่งของโจแบบเจ็ดแปดเก้า เพิ่นตามเพิ่นเบิ่งรายการโจพารวยดอกเพิ่นเว้า
แปดแปดเก้าเจ็ด
กัน เออเราว่าเจ็ดแปดเก้านั่นแหละตัดซื้อถือโลดระวางสิ
อืม
ของโจสิเข้าเกือบสุงวดว่าซั่นว่า
ช่วงนี้ของก็เข่าหนึ่งปู่งวดที่แล้วก็เข่าแค่หาหนึ่ง แต่ว่าช่วงกันมันเดินมันเดินทอดสามตัวพุ่นเนาะค่ะปู่เนาะแตกถึงสี่ตัวก็มีมาแล้วเนาะ
อืม เออ มันก็เป็น ของธรรมดาเป็นกับโชคกับดวง อันนี้ก็สิให้เซอร์เน็ตโจ อ่าเว้าเรื่องเล่าวที่ผ่านมาเด้อว่านี่มันเป็นจังไดอาตมาก็จำบ่ค่อยได้ เซอร์เน็ตโจเด้อว่านี่เว้าให้ญาติโยมฟัง
ค่ะกราบ
เล่ามันออกตัวใดก็ได้สาธุ
สาธุค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่ เลขออกเนาะค่ะลาววันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมา ก็คือแปดห้าหนึ่งหกเจ็ดเก้าเนาะ ปรากฏว่า อ่า วิ่งรูดเก้ากับหกปูนี่โอ้ย หกมาล่างเป็นหลักร้อยนะคะเก้ามาบน ผู้ใดวิ่งรูดก็ได้สองเด้งนะคะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ แล้วก็ อ่าเลขพศผู้ใดเนาะหกเก้าสี่สามนี่ไหมคะปู่ ผู้ที่มาหาไหม
โอ้สี่
หก
คือมันจำไม่ได้
เลขอีหยังเนาะ
เดทละ
หกบาดนี้ตัดให้เก้าสี่เก้าหกเนาะค่ะ เก้ากับหกมาอยู่แต่ว่ามาคนละตำแหน่งเนาะค่ะปู่เนาะบ่ได้มานำกัน
อ่า
บัดนี้ ก็มีแปดแปดสี่ห้าสี่หกสามเก้าสามหกพศเกิดของอัน อ่าอีหยังอ่ะ เจ้าคณะ เป็นพระนี่มาหาปู่นี่
โอ้เจ้าคณะจังหวัด
จ้ะสองพันห้าร้อย
ก็เกิด
อายุเพิ่นหก
ห้าร้อยถุง
จ้ะอายุเพิ่นหกสิบแปดปี
เออหกสิบเก้าอย่าง
จ้ะปรากฏว่ายังบ่มานี่ต้องตามนี่ค่ะปู่คันฝันจังซี่
อืม
มันชอบออกตามหลังแล้วก็แปดห้าไปอุบลนะคะแปดห้าไปอุบลตรงๆเลย
เออ จ้ะ
ได้อยู่ดอกทั้งบนมันก็สิได้อยู่กันเพิ่นตามเนาะ
อืม
แล้วก็เลขที่โจให้ไหนมีแปดมีเก้ามีเจ็ดเข้าที่เจ็ดเก้าเนาะค่ะ ดับบนตรงๆเอาอยู่เนาะค่ะบ่บ่มีดิเจ็ดเก้า หลักหน่วยบนดับหนึ่งก็เอาอยู่หลักสิบบนดับสี่ก็เอาอยู่ส่วนดับล่างตรงๆก็ไม่มีหนึ่งหกเนาะค่ะ
อืม
มีแต่เก้าหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าดับล่างก็เอาอยู่แล้วก็ดับหลักหน่วยห้า ล่าง
อืม
หาบ่มีเอาอยู่ดับหลักสิบล่างห้า สิบบ่มีห่างก็ถือว่าเอาอยู่แล้วค่ะเอาอยู่ตลอดเอา บัดนี้สิตามงวดใหม่เนาะค่ะงวดวันจันทร์ก็สิ ฝันจังใดค่ะปู่เอาความฝันให้เพิ่นเนี่ย
ก็ฝันฝันว่าเขาบอกโม่มาถวายนั่นน่ะ
อืม
โม่สองหน่วยเอามาถวาย
จ้ะ
แต่มันมีสามเครือ โม่คือเพิ่งเอาเครือมาพร้อมมามีสามเครือสองหน่วย ฝันเจอหนึ่งฝันเจอสองกับฝันว่าเขาเฮ็ดบ้านนั่นเป็นสี คือตาบักหาดนี่แหละเป็น ช่อง มีบ้านถวายหลวงปู่ท่านว่า บ้านเลขที่นี่สามแปดเด้อ นี่นะก็เลยเสด็จ
อืม
เป็นเลขบ่เป็นเลขลางว่าหันมันออกอิหยังค่ะ
หนึ่งหกจ้า
โอ้แม่นแล้วเนาะ หนึ่งหก เลขบนมันออก เก้าเจ็ดเก้าติ
เลขบนมันออกอ่าหกเจ็ดเก้า
อืม หกเจ็ดเก้า แต่ที่ นี่ก็เบิ่งซื่อดอก แต่ว่ากันมันเลขตามอาตมาฝันนี่ ที่ เอ่อ วิ่งศูนย์ล่องสอง
อ่าวิ่งก็คือเนาะค่ะ
อ่า
วิ่งรูดที่ ศูนย์เนาะค่ะลองสองเนาะจ้ะ
แม่น
จ้ะ
ล่องสอง
มันนี่ก็สิได้เลขสองตัวก็คือเลขสามแปดเนาะจ้ะปู่
แม่น
โอ้บักโม่นี่
ศูนย์รองสองเอาเลขหลวงพ่อใหญ่จังหวัดนำหรือว่าบุหรี่ไม้สูบ
อ๋อเพิ่นเกิดพศสองพันห้าร้อยเนาะ
แม่น
อ่ะสองห้าศูนย์ศูนย์ตาม ต้องตามเด้
อืม
อายุเพิ่นหกสิบแปด หกสิบแปดปี
เออ
ก็หกสิบเก้ากันบกย่างหกสิบเก้า
อืม
นี่อันนี้คือ
ก็ห้าแปดยาคุมท้องแปดห้า
แปดห้าเนาะ เอาห้าแปดบ่จับปู
อืม อันเดียวกันแหละเอาลงไปห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดเนาะจ้ะคือเอาบุหรี่ไม้สูบหนึ่งมวนก็คือ
อืม
ยี่ห้อแปดห้าบุหรี่ยี่ห้อแปดห้าแต่ว่าเขียนในห้าแปดเด้อ
อืม
เห็นเด้อจ้ะ ถือบ่ค่ะปู่เขียนห้าแปด
ถือ เออ มันออกมันออกบุญนั่นแหละ
แล้วก็ อ่าจับสามจับสองตัวก็คือสามแปดหนึ่งตัวมาแล้วความฝันเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
จับที่สามแปด อะ ยังอีกบัดนี้
ที่สามแปดแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สาม
ศูนย์สอง ศูนย์สามบักแตงโม
อืมแตงโมกับศูนย์สี่ศูนย์ห้าเท่านั้นเนาะ
ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนาะ
แม่น
จ้ะ
ก็มีสอง สองแปดสองห้าสองสี่
สองห้าสองแปดสองสี่
อืม
สองห้า สองแปด สองสี่
เออ ก็มีเท่านั้นละ
บัดนี้เลข
ยาวหลาย
<laughs> จักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวนะคะคันซ่อมกะเดี๋ยวปู่สิเน้นให้อยู่ดอก
ๆอืม
เน้นไปที่บุหรี่กับอัน
อืม
กับอายุ เจ้าคณะนี่ล่ะ
เออ
กับบักแตงโมที่ฟันนี่ล่ะเพิ่นเอามาให้สองหน่วยกันกับศูนย์สามสามศูนย์เนาะ
เออ
เพื่อเพิ่นสิไปรัฐบาลไทยอีกบ่รัฐบาลไทยบ่มีศูนย์บ่ค่ะปู่วันนี้คิดว่า
มีมีบนนั่นแหละล่างบ่มี
มีบนบ่มีล่างเอา แปดบวกเจ็ดได้ไหนแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าได้ห้าอะ เลข เลขเลขเลขคำนวณตัวมีห้าเนาะค่ะ มีห้ามีหก
อืม
มีห้ามีหกเด้อค่ะปู่
จ้า
ห้าหกแล้วก็มีสี่นำ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เออ
ลบห้า แปด เหลือสาม มีห้าหก มีห้ามีหกแล้วก็มี สี่มีสามไหมค่ะปู่มันหลายตัวเนาะเลือกเอาระหว่างสี่กับสามเอาตัวใดค่ะปู่ เล่า
เก้าสี่
เอาสี่เนาะ
อืม
เอาเอาสี่สามไม่ต้องเอาเอาแค่สามตัวพอ หลาย
เออ
สี่หลายตัวโอ้ยสี่ห้าหกเลขเลี่ยงนะ เฮ็ดสูตรใหม่อ่ะดิบานนี่ <laughs> สูตรใหม่นะคะ นะ วิ่งลูดศูนย์กับสองเนาะ เน้นศูนย์กับสองนี่น้ำหนักเท่ากันบ่ค่ะปู่หรือว่าเน้นตัวใดตัวหนึ่ง
หนักศูนย์หนักศูนย์
เพราะว่าฝันแตงโมเนาะ บักแตงโม
อืม
แต่ว่าเขาเฮ็ดบ้านให้บ้านเลขที่สามแปดปู่ว่าปู่บ่เอา เพราะว่าบ่ทันได้อยากไปไว ยังอยากอยู่อยู่ อัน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 สองพันห้าร้อยก็เน้นที่หกแปดนะปู่เนาะเพราะว่าเพิ่นอายุหกสิบแปดเนาะ
อืม
เพิ่นเอาบุหรี่มาให้หนึ่งมวนไหม เอาใส่ปากให้ด้วยเห็นไหม
เออก็มันออกออกบนละแปดห้า
ห้าแปด บุหรี่แปดห้าแล้วกันแต่ว่าแอดเขียนห้าแปดเนาะ
อืม
เน้นหกแปดก็ห้าแปดแล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะ บักหม้อสองหน่วยกับศูนย์ศูนย์โอ้ตรงพ่อสอเพิ่นพอดีแล้วนี่ไหม คันเบิ้ลวะ
อืมแต่ว่าปูนี่มัก เว้นเอ่อกลมๆคือห้าศูนย์
อ๋อศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะ
อืม
เอาอันที่ปูเน้นเนาะค่ะเดี๋ยวใส่ดอกจันให้
อืมตัวเดียวนั่นแหละ
อืมปูมักห้าศูนย์
แอน
จ้ะ ชอบตัวเดียวมันนี่สิเป็นเลขดับเนาะดับบน ตรงๆแล้วก็ดับล่าง น้องนว่า
อืม
ว่าอย่างไหนนะปูน้องนว่า
นะว่าบ่บ่ได้ถาม เพราะว่าไปเที่ยวแต่เช้า
อ๋อเพิ่นไปเที่ยว
ไปเบิ่งไดโนเสาร์
อ๋อ
กาฬสินธุ์ว่าท่านว่าไปกาฬสินธุ์
อ๋อ
ก็ไปซื้อเครื่องน้ำอุ่นมาจากดอกลูกลูกยายเจ้าแล้ว
มา
เว้ากันจะไปซื้อเครื่องน้ำอุ่นมาให้ ยายที่ ยายทวดน่ะ
จ้ะ มันหนาวเนาะ
หนาว
หนาวอาบน้ำอุ่นคือว่าล่ะหนาวแห้ง
อืม
น่าว่ากันบอก <laughs> มีผู้แอบถามเพิ่นบอกว่าเลขลาวออกตัวไหนเพิ่นบอก
เออ
เก้าเจ็ดก็อิหยังก่อนค่ะปู่
ที่แรกบอก ห้าหกหนึ่ง อ่า เจ็ดเก้า
อืม
แล้วผู้ฟังไปซื้อซื้อเก้าเจ็ดบ่กลับก็เลยจม
อันนี้คือเพิ่นดึงกันไปถามว่าซั่นเนาะ
แมน
แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นสิมามื้อแลงพู้นล่ะเพิ่นไปเที่ยวมาค่ะปู่ดับบนตรงๆจ้ะ
ดับบนตรงๆมีศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าค่ะ
ไปฮอดเก้าเก้าคนละหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าไปติ
หนึ่งเก้าสองเก้า สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า เนาะบัดนี้
อืม
อันนี้
ดับหลักหน่วยบนดับเก้า
หลักหน่วยบนนะคะคือเก้าจ้ะ
อืม ดับ หลักสิบบนคือดับเจ็ด
สิบบนคือเจ็ดค่ะ
อืมอย่าไปว่ามันดับเด้อ
บัดนี้ คันมีเลขถูกใจก็เอาโลดเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นอย่าไปว่า เออมันมันก็มีพลาด ถ้าคุ้ยต้องสี่ขาย่อมพลาดนักปราชญ์ก็ย่อมหลงเพิ่นว่า
อืม บัดนี้ดับล่างตรงๆค่ะปู่
ดับล่างตรงๆคือสองเก้า
มีสองเก้าเนาะค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่ค่ะ
แปดห้า
แปดห้าค่ะ
เก้าหก
เก้าหกค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ บัดนี้
ดับ
หลักหน่วย
ดับหน่วยดับหก
หลักหน่วยล่างนะคะ คือหก หลักสิบล่างจ้ะปู่
ดับหนึ่ง
ดับหนึ่งค่ะ
อืมเดี๋ยวไปเสือเด้อออกตามกฎเลยดิดับตัวใด
<laughs> แต่ว่าก็เอาอยู่อยู่เนาะค่ะคือหลายงวดแล้วเนาะเอาอยู่
อยู่มาจักงวดแล้วว่ามันหลายอยู่ติ
บ่ทันได้
หามันมันบ่อยู่
เบอร์ ยังไม่ได้นับเลยจะไปย้อนเบิ่งให้เนาะจ้ะขออนุญาตทวนตัวเลขก่อนเนาะค่ะแนวทางเพื่อนบ้านลาวเนาะค่ะปู่ก็
อ่า
วันจันทร์พร้อมกันกับรัฐบาลไทยก็รอบสองทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีเนาะค่ะหนึ่งธันวาสองห้าหกแปดลาวด้วยค่ะดูหัวข้อด้วยมันมีลาวมีไทยในวันเดียวกันเนาะแล้วก็
เออ เออ
วิ่งรูดศูนย์กับสองเน้นที่ศูนย์สองพันห้าร้อยนี่คือพศเกิดของพระเที่ยวบุหรี่มาให้หลวงปู่สูบซึ่งในขณะเดียวกันปู่ไม่สูบบุหรี่นะคะเรื่องจริงคือหลวงปู่รุ่นไม่ได้สูบบุหรี่แต่ในความฝันคือพระองค์เนี้ยเพิ่นเกิดพศสองพันห้าร้อยอายุหกสิบแปดปีเต็มแล้วก็ย่างหกสิบเก้าเอาบุหรี่แปดหานะคะมาให้ปู่สูบแล้วก็ยัดใส่ปากให้พร้อมเนาะผู้ใดตีได้บุหรี่หนึ่งมวนบุหรี่หนึ่งม้วน
อืม อืม จ้า
<laughs>
อืมก็แปดหนึ่งก็ได้
เอออะขออนุญาตเอาแปดหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวสิว่าคันว่าหลายตัวก็พิจารณาเอาเนาะค่ะดูเอาดูเอาดูเอาเด้อบุหรี่หนึ่งม้วนจับยัดใส่ปากให้แล้วก็อีกตัวหนึ่งไปจำให้คือแปดแปดเนาะพระมหาพระเนาะกับปูเนาะ
เออ จ้า
คันเบิ้ลก็คือแปดแปดมันบ่ค่ะปู
แม่นก็ห้าร้อยนั่นตัวพศละ
แม่นแปดแปดเนาะกับห้ากับศูนย์ศูนย์เนาะคันเบิ้ลนี่ได้คันเบิ้ลว่าเพราะว่าพระมหาพระเห็นไหมแปด
จ้า
แปดแปดคันมักแปดสองก็แล้วแต่เนาะค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ตามนี้บักโม่นี่บักโม่นี่มันมีศูนย์ไหมก็สิว่านี่เนาะปูเนาะที่ได้จับศูนย์ศูนย์ทั้งหลายเนี่ย
อืมแม่น
อ่ะสองพันห้าร้อยอายุหกสิบแปดนะคะย่างหกสิบเก้าบุหรี่ยี่ห้อแปดห้าจับใส่ปากให้ปูหนึ่งมวนแว่นต่อไฟสูบให้พร้อมบ่อันนี้
บ่ได้สูบเอาใส่ปากซื่อ
จ้ะก็คือแปดห้ากันที่แปดหนึ่งนะคะบุหรี่หนึ่งมวนส่วนสามแปดนี่คือความฝันว่าเขาไม่เฮ็ดบ้านให้บ้านเลขที่สามสิบแปดเนาะจ้ะแล้วก็มีศูนย์สองคือบักแตงโมเขาเอามาให้สองหน่วยบักโม่ใหญ่บักโม่กลมๆเนาะค่ะศูนย์สองกันศูนย์สามศูนย์สี่นะคะแล้วก็มีแปดแปดเนาะค่ะแปดแปดนี่พระมหาพระส่วนศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ปู่ว่าปู่มักเนาะปู่ชอบนะผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะบักแตงโมมาให้ค่ะปู่
ๆบ่รู้จำบ่ได้
อ๋อก็เลยว่ามันมีศูนย์เนาะ
แต่ว่า อืมว่ามีศูนย์เขามาถวาย
จ้ะอย่าลืมศูนย์ศูนย์น้ำแน่เนาะค่ะศูนย์สองตัว แล้วก็ สองห้าห้าสองสองแปดแปดสองสองสี่สี่สองอันนี้เป็นเลขที่ปู่จับให้ส่วนดับบนตรงๆก็มีศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าคือ อ่าเก้าทั้งหมดหลักเก้าเนาะค่ะ ทั้งหมดดับหลักหน่วยเก้า บนนี่เนี่ยบนดับหลักหน่วยเก้าบนดับหลักสิบ เจ็ดนะคะส่วนดับล่างตรงๆ สองเก้านะคะมีสองเก้ามีสามศูนย์สี่หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดสี่แปดห้าเก้าหกศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดนะคะดับหลัก หน่วยล่างคือหกดับหลักสิบล่างคือหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งเด้อนี่ หนึ่งเนาะเห็นบ่ เดี๋ยวขีดให้ดีๆก่อน นะตัวเลขนิดนึงใส่แว่นตาเบิ่งเด้อขยายเอาเนาะค่ะเพราะว่า เลขดับนี่จะตัวเลขแน่จังหน่อยนี่ค่ะ ปู่มีหยังเว้าบอกกับเอฟซีบ่จ้ะปู่
เอาเด้อญาติโยมผู้ฟังรายการโจพารวยก็ขอให้สมปรารถนาสิ่งใดคิดนึกสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นปรารถนาเงินให้ได้เงิน ปรารถนาทองให้ได้ทองให้เงินทองหลั่งไหลเทมาได้กินได้ทานได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารสร้างเพลงประตูโขงสร้างศีลพระปาม ซื้อของซื้อกองซื้อระฆังถวายวัดเก้าวัดเด้อขอไตหงก็อย่ามากำมากายพวกมุเจ้าเด้อที่ฟังรายการโจพารวยขอลดส้นตำป่าภาคคุยส้น พยามกรรมกายตกน้ำไฟไหม้ไฟช็อตจะมากรรมกายอันตรายทั้งปวงให้แตกหายมิตรสุขแต่ใจ ให้ตั้งจิตตั้งใจ ทำบุญทำบุญท่านเด้อเกิดมาชาตินี้ให้สุขกินสนุกทางเกิดชาติหน้าไกลร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีได้ตั้งโรงทานเด้อ กองเงินทอภูเขาอยู่ทางหน้าบ้านกอทองคำทอภูเขาอยู่ทางหลังบ้านสนุกกินสนุกใช้ อายุเก้าสิบปีมีลูกหลานก็บอกไว้ฟังความ อย่าทุกข์อย่ายากอย่าจนเด้อ นึกจังใดก็ได้สังสันเด้อให้สวดมนต์สมังสมาธินั่นแหละสิแก้กรรมได้ ผู้ใดสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในศีล บ่โกหกหลอกลวงพูดตรงไปตรงมานึกจังใดก็ได้เงินได้ทองเด้อ มีจังสันสุผู้ทุกคนร่ำด้วยสุผู้ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ แนวทางลาวเนาะค่ะเพื่อนบ้านปู่ค่ะเมตตาให้มาแล้วความฝันเนาะ แนวฝันล้วนๆลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะเนาะค่ะปู่ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องเสนอเพื่อเป็นสื่อกลางเนาะเป็นสะพานบุญให้เนาะคุณพ่อคุณแม่ ได้รับชมรับเบิ่งกันใครเข้ามารับชมรับดูแล้วเนาะค่ะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะถูกใจเนาะค่ะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เลยนะ อ่าผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอให้ข้ามโขงไปลาวขอให้แตกสามตัวสองตัวขอให้รวยทุกคนทุกท่านซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งถึงห้า สามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายขอให้เฮงให้รวยให้ปังทุกคนทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ